มีลัชกา
ฉันไม่สนใจนายหรอก ก็นายดูเป็นคนที่ไม่เอาไหนเนี่ยนะ ถ้ามีเป้าหมายสูงก็หมายมั่นไว้ ก็มีเหตุผลแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
เงอเงอไม่หรอก เมื่อคืนโทรคุยกับเพื่อนโอตาคุตั้งสองชั่วโมงเลยนะ
นูอาบราจิตเจฟูนิมานิอินามิเมียวอาติฮูจิ
ไม่รู้ตัวเลยสินะ ทั้งๆที่นายน่าสนใจขนาดนี้แท้ๆ
นิชิมุตาตินิโพรนิมาเอส
แต่ว่าฉันเข้าใจหมดเลยนะเฮ้ย เฮ้ย
อย่าจับตรงนั้นนะตับบ้า
โอ้โห
ทั้งสองคนดูสนิทกันจังเลยนะ
ค่ะ พวกเราทั้งคู่เป็นเพื่อนสมัยเด็กกันค่ะ
ฉันชื่อมาเรีย มิฮาอิลอฟนา คุโจ ขอฝากตัวด้วยนะ จะเรียกว่ามาช่าก็ได้นะจ๊ะ
อายปรากยาฟเมียเปรียบคาคาริมิยเมียวโตเยมือเมียวโตชู
โทษที พอดีนัดกันไว้แล้วเนะไปกันเถอะ อาเรีย
คุณอาเรียโต๊ะข้างๆพูดรัสเซียหวานใส่ซะจนหัวใจจะวาย เริ่มออกอากาศกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้
โอเคครับ